สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ แม่ PoohDam นะคะจะวันนี้วันนี้แม่ PoohDam จะพาไปทำ ไปทำปลาผัดฉ่านะคะ เป็นปลามัคคาเรลละค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะกินแบบว่าจัดๆจริงๆแล้วกินรสจัดไม่ได้ค่ะเป็นกรดไหลย้อน แต่ว่าเวลาทำก็จะทำรสจัดค่ะ ก็จะกินข้าวเยอะหน่อยก็ใส่กับนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเครื่องปรุงก็จะมีก็คือนี่คือคือปลามัคคาเรลละค่ะ เอามาหั่นแล้วก็ ไปล้างน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็แช่ อ่าไม่ได้แช่เกลือค่ะ เกลือเพิ่งโรยตะกี้เนี่ยค่ะ ก็จะมี <coughs> มีพริกไทยสดแล้วก็พริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าใบกะเพรา ใบกะเพราแล้วก็กระชาย อ่าผัดผัดฉ่านี่ต้องใบกระเพรานะคะไม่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 ใส่ใบโหระพานะถ้าเป็นโหระพานั่นก็คือจะเป็นผัดเผ็ดนะคะ ก็มีพริกแล้วก็มีกระเทียมค่ะ อันนี้ก็คือแป้งแป้งสาลีค่ะ เอาไว้ชุบปลาทอดนิดนึง ที่เอาปลามาชุบทอดก่อนผัด เพราะว่าเวลาเอาปลาลงไปคลุกอะค่ะ เพราะว่าปลามันจะแตกเนื้อปลามันจะแตกนะคะ ถ้าเราก็คือ เพราะว่าเราต้องการเอาแบบว่าปลาแบบสดๆนิดนึงอะเนื้อแบบว่า ไม่ไม่ต้องการให้แห้งมาก คือไม่ต้องการทอดให้นานๆค่ะ ทอดนิดเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ว่าทำยังไง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทอดอันนี้อันนี้คือน้ำมันหมูเอาเอามันหมูมาเจียวไว้ค่ะ แล้วก็จะมี จะมีพริกเผา พริกเผาก็เอาไว้ใส่ให้เป็นเป็น เรียกอะไรนะ ใส่ให้มันมีแบบว่าสีสันนิดนึงอะค่ะ ไม่ไม่ใส่เยอะค่ะ เครื่องปรุงก็คือตามปกตินะคะ ใส่ไปตามปกติเลยอะค่ะ นะ เดี๋ยวเอาน้ำมันหมูลงค่ะ ชอบทำน้ำมันหมูเพราะว่ามัน มันย่อยสลายไปในตัวเราได้ค่ะ มันไม่เหมือนพวกน้ำมันพืชกินแล้วก็คือมันจะสะสมเป็นก้อนเป็นไขมันค่ะ มัน น้ำมันหมูมันจะดีกว่าค่ะ เดี๋ยวกระทะนี้เอาออกก่อนค่อยไป นี่นะคะ ละลาย เปิดจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เราจะ พอมันไอ้นี่ละลายแล้วเราก็ค่อยเอาปลาลงค่ะ เนาะ ประมาณนี้ค่ะน้ำมันไม่ต้องเยอะอะไรมากมายค่ะ ปลานี่เราก็เอาไปคลุกแป้งแบบนี้นะคะ ก็จะคลุกแป้งแบบนี้ค่ะ ก็คือให้แป้งมันจับเนื้อปลานะคะ เวลาทอดคือ เวลาเราเอาไปผัดไปคลุก <laughs> มือเหี่ยวมากอะแก่แล้วค่ะ จะห้าสิบแล้วเนาะ นะก็คลุกแบบนี้แล้วก็ทอดค่ะ เนี่ยค่ะ ไปเลยค่ะ ก็ไม่ต้องทอดนานอะไรมากมายเนาะ ปลาจะเยอะไปนิดนึงนะคะ จะได้กินหลายๆวันหน่อยค่ะ ทำทีเดียวก็ วันนั้นก็ทำน้ำเงี้ยวไป ทีนี้ก็ได้กิน ทำสองหม้อ เพื่อนมาประมาณเจ็ด เจ็ดคนค่ะ กินยังไม่หมดเลย ก็เหลือนิดนึงค่ะ ใกล้หมดแล้ว เนี่ยค่ะ เวลาเราไปผัดมันก็จะไม่เละนะคะ ก็ทอดปลา ถ้าใครจะผัดฉ่าแบบว่าเอาไปทอดกรอบก่อนก็ได้ค่ะ แต่นี่ไม่ ไม่ ไม่ชอบกรอบมากค่ะ แค่เอา เอามาทอดกับไอ้ แป้งนิดนึงน่ะ ชุบแป้งนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราไปคลุกเวลาเราไป ไปผัดอ่ะ จะได้กินปลาแบบว่าเนื้อ เนื้อแบบว่าสดๆนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำมันหมูค่ะ น้ำมันหมู ตามด้วยเครื่อง นี่ค่ะ ขอใส่กระชายก่อนนะคะ บางคนเขาจะใส่กระชายที่หลังนี่ไม่ขอใส่เพราะว่าจะขอผัดกระชายให้กลิ่นกระชายมันออกอะค่ะ จะได้หอมๆอ่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกเผานิดนึง พริกเผาแค่นี้ค่ะ เอาแค่ให้มันมีสีสันค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครจะไปทำยังไงก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ สีเริ่มออกแล้วเนี่ย สีเริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้เน้นช่วยช่วยในสีสันนะคะ โอเค ทีนี้เราก็ตามด้วยพริกไทยเนาะ พริกไทยค่ะ พริกไทยเสร็จแล้วก็ ใครไม่กินน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ จริงๆแล้วก็ผัดฉ่านี่มาจากภาคกลางทาง ทางแถวสมุทรสงครามแถว ราชบุรีแถวนั้นนะคะ อันนี้มั่วค่ะ <laughs> อย่าไปเชื่อ <laughs> อันนี้ผงชูรสกับผงนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำมันงาค่ะ มันหอมค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยขอสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบค่ะ น้ำปลาไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบอ่ะ อันนี้ขอใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เห็นไหมคะ สีสันเริ่มมาแล้ว ขอชิมนิดนึงนะคะ ผัดฉ่าไม่ต้องมีน้ำนะคะ ผัดฉ่าต้องแห้งๆค่ะ <coughs> โอ้ย เปิดพระเจ้า พอดีเลยค่ะ ใส่ปลาไปเลยค่ะคลุก ปลาค่ะ นี่ปลาที่เราทอดแล้วนะคะ เนี่ย เพราะถ้าเราไม่ได้ทอดเราเอาใส่เนื้อปลาลงไปผัดแล้วก็มันก็จะหนึ่งมันสุกช้าแล้วสองมันก็จะแตกอะค่ะ มันจะแตกเนื้อมันจะแตกออกมาหลุดออกมาเป็นลุ่ยๆค่ะ มันจะไม่น่ากินนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเริ่มสีแดงๆหน่อยนึงแล้ว นี่ทีนี้เราก็ใส่พริกไปเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ นิดเดียวเองเนาะ พริกฟ้าใครมีสีส้มสีเหลืองก็แล้วแต่ใส่ลงไปได้ค่ะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะกะเพรากะเพราอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัดค่ะ มาแบบนี้เลยค่ะ เนาะ โอ้ยหอมมากเลยค่ะอืมอยากจะส่งความหอมไปให้เพื่อนๆนะ หอมจริงๆไม่ได้หอมไม่เล่นจริงแม่เจ้า กินข้าวห้าจานมั้งอย่างงานนี้น่ะ กินข้าวเบิด สิบจานก็ว่าไปเนาะ ใครอยากกินก็มาเด้อกันนะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ นะผัดฉ่าแม่ปูดำนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยเต็ม เต็มคำค่ะ เต็มปากเต็มคำนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ อร่อยเหาะ เดี๋ยวเราก็มาใส่จานกันเลยนะคะ ประมาณใน เนื้อแน่นๆ โอ้ยขอโทษ ใช้ใบกะเพราไปหน่อยค่ะ ไทยนะคะ เอาใส่ไปให้หมดเลยงั้นน่ะ มันก็ล้นจานอยู่ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ เกาขอโทษนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เนาะ จะประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นะ เนื้อแบบว่า เครื่องไปอยู่ข้างล่างหมด <laughs> อันนี้ตักขึ้นมาแบบว่าไม่ไม่ได้จัดอะไรมากมายค่ะ แค่แค่เอามา ว่าจะจัดจานถ่ายรูปอีกรอบนึงค่ะ ไว้ลงหน้าปกอะค่ะ เนาะ แต่เนื้อมันนะโอ้โห ขออนุญาตจับนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ โอ้โห เนี่ยค่ะ อืม แบบนิ่มๆ อันนี้ อันนี้ข้อดีของ ของการ เออ เรา เราใช้แป้งชุบก่อน คลุกก่อนแล้วค่อยทอดอ่ะ ก็คือเนื้อมันไม่ยุ่ยไม่แตกนะคะ เนื้อมันจะไม่ยุ่ยไม่แตก มันจะช่วยให้ปลามันคง มันคงรูปทรงมันอยู่นะคะ อันนี้ไม่ได้คุยนะคะ <laughs> อันนี้ประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ทำร้านอาหารตอนอยู่เมืองไทยอะค่ะ <laughs> เจ๊งค่ะ <laughs> ทำเจ๊งค่ะ <laughs> อร่อย อร่อยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ